สวัสดีทุกคนนะครับ และวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ในการสอนแก้รูบิกสูตร biginer นะครับ เราอันนี้นะครับ เราจะสอนเป็นในการทำชั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเจอกันในหัวข้อของการสอนเล่นรูบิกนะครับ ในสูตร biginer ครับ แป๊บนึงนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำสีเหลืองเต็มเสร็จแล้วทำชั้นที่2เสร็จแล้วนะครับ แล้วมีด้านไหนด้านหนึ่งที่เป็นก้ามปูหรือว่าเป็นสีที่เต็มแบบนี้นะครับ ก็จะให้หันด้านที่เป็นก้ามปูหรือด้านที่เป็นสีเต็มแบบนี้อยู่ด้านขวามือนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำในกรณีของก้ามปูให้ดูครับ เพราะว่าบางคนอาจจะงงว่าก้ามปูเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แต่ว่าอันนี้ผมจะทำในกรณีที่มีสีเต็มก่อนนะครับ ให้นำสีด้านที่มีสีเต็มไว้ฝั่งขวามือครับ แล้วบิดตามผมนะครับ ขวาขึ้น2ครั้งครับ ล่างซ้ายหรือล่างขวา2ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ขวาขึ้นครับ บนซ้ายขวาลงครับ ล่างซ้ายหรือล่างขวา2ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ขวาขึ้นบนขวาขวาขึ้นครับ แล้วในกรณีอันนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะต้องทำเป็นสูตรสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในกรณีของก้ามปูก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในกรณีของที่เป็นก้ามปูนะครับ คือจะมีสองสีที่เป็นสีเหมือนกันอยู่ระหว่างสีอื่นที่แตกต่างกันนะครับ ในกรณีที่เป็นก้ามปูแบบนี้ครับ ให้เราหันให้สีตรงกลางตรงกันก็ได้ครับ หรือให้สีตรงชิ้น corner ตรงกันก็ได้ครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้ในสีตรงกลางตรงกันนะครับ เพราะว่าสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลายเป็นแบบนี้มากกว่าครับ เราจะใช้สูตรสุดท้ายได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เราก็ทำแบบสูตรเมื่อกี้เลยครับ ก็จะเป็นขวาขึ้นหรือขวาลงก็ได้นะครับ2ครั้ง ล่างซ้ายหรือล่างขวาก็ได้ครับ2ครั้ง แล้วก็ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงครับ ล่างซ้ายหรือล่างขวาก็ได้ครับ2ครั้ง แล้วก็ขวาขึ้นบนขวาขวาขึ้นครับ แล้วในกรณีนี้นะครับ เราก็จะทำเป็นสูตรสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นของ OLL นะครับ มันจะเป็น OLL UB UA แล้วก็ U เพิ่มนะครับ ในกรณีอันนี้ก็จะมี อันนี้นะครับ ให้เราบิดกลางขึ้น2ครั้งครับ อย่าพึ่งครับ ให้เราสังเกตดูก่อนว่าชิ้น center ของอันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ แล้วเราก็บิดกลางขึ้น2ครั้งครับ แล้วเราก็หาชิ้น2ชิ้นดู2ฝั่งนี้นะครับ ว่าสีส้มอยู่ฝั่งไหน สีส้มอยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้เราบิดอีกด้านหนึ่งที่ตรงข้ามกับสีส้มมาอยู่ตรงฝั่งนี้ครับ ให้มาอยู่ตรงชิ้น center สีส้มครับ แล้วเราก็บิด กลางลงครับ แล้วเราก็บิดบนขวา2ครั้งครับ แล้วก็กลางขึ้นครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในกรณีนี้ก็จะเป็น กลาง บน ซ้ายครับ แล้วก็ขวาขึ้น2ครั้งครับ แล้วก็เราจะทำเสร็จหมดแล้วนะครับ สีตรงครบหมดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูในอีกกรณีหนึ่ง และนี่ก็คือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ตรงสีเต็มเนี่ยจะเป็นสีไหนก็ได้นะครับ แล้วตรงในกรณีนี้จะเป็นสีไหนก็ได้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะ ผมจะยกตัวอย่างในกรณีที่ด้านนี้เป็นสีส้มนะครับ ให้เราหันด้านสีเต็มไว้ข้างหลังนะครับ แล้วอันนี้ผมจะ ใช้ตัวอย่างเป็นสีส้มอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วอันนี้ จะแตกต่างกับเมื่อกี้ตรงที่ ชิ้นสีส้มจะอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่เมื่อกี้ชิ้นสีส้มจะอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วอันนี้เราก็ทำแบบ เมื่อกี้เลยครับ แต่ว่า คล้ายๆเมื่อกี้ครับ แต่ว่าจะมีอยู่บางตรงที่ไม่เหมือนกันครับ ก็จะให้บิด กลางขึ้น2ครั้งครับ แล้วก็ บน ขวาครับ แล้วก็กลางลงครับ ขวา บนซ้ายหรือบนขวา2ครั้งก็ได้ บนซ้ายหรือบนขวาก็ได้ครับ2ครั้งครับ แล้วก็บิดกลางขึ้นครับ แล้วก็บิด บน ขวาครับ แล้วก็บิดกลางขึ้น2ครั้งครับ แล้วอันนี้นะครับก็คือสูตรจบนะครับ ของ ในการเล่นรูบิก สูตร biginer นะครับ เราก็ได้จบในหัวข้อนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอน การเล่น สูตร CFOP หรือสูตรอื่นๆนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าในสูตร CFOP ผม ทำเป็นแค่ F2L อย่างเดียวครับ แล้วก็ในสูตร ROUX หรือสูตรอื่นๆอย่างเงี้ยครับ ของ ROUX ผม ทำได้แค่ เป็น2ชิ้นด้านข้าง แล้วก็สีเหลืองขึ้นข้างบนเต็มหมดครับ ไม่ใช่ขึ้นเต็มหมดครับ ชิ้น corner ของสีเหลืองขึ้นข้างบนเต็มทั้งหมดครับ ผมก็เลยจะไม่สามารถสอนได้ครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามฝึกฝนและ ผม เล่นได้เมื่อไหร่ ผมก็จะเอามาสอนทุกคนนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ